ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ BELLA นะทุกคน ก็จะบอกว่าไงดี เราไม่ได้ทำคลิปมาแบบปีกว่าๆแล้ว ซึ่งตอนก่อนนั้นเรากะว่าเราจะทำคลิปแบบ vlog วันหนึ่งของคุณแม่ที่ทำอะไรบ้าง แต่ด้วยความที่ว่าปีที่แล้วมันเกิดเรื่องหลายเรื่องมาก เราย้ายมาเข้ามาอยู่บ้านของพ่อแฟนแล้วใช่ไหม ตอนนี้แต่ว่าอีกประมาณเดือนกว่าๆเนี่ยเราก็จะย้ายไปอีกอพาร์ตเมนต์ที่เราเช่าไว้ ซึ่งจะย้ายวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้แล้ว มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่รู้ว่าเราจะถ่ายอะไรบวกกับ routine ของเรากับลูกเราก็ค่อนข้างที่จะเหมือนเดิมแบบมันไม่มีอะไรใหม่เลย มีแต่น่าเบื่อมาก ความคิดเห็นของเราเองนะ เรารู้สึกว่ามันมันเบื่อมันน่าเบื่อมากที่จะถ่ายคลิป คือพยายามถ่าย vlog แล้ว แต่ก็ถ่ายไปได้ครึ่งทางแล้วก็รู้สึกแบบแล้วเราก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนสักเท่าไหร่ที่จะออกไปก็คือออกไปเดินเล่นเฉยๆแล้วข้างนอกมันก็น่าเบื่อ คือเดินเล่นก็คือเดินเล่นครึ่งชั่วโมงกลับบ้าน เดินเล่นครึ่งชั่วโมงกลับบ้านก็จะประมาณนี้ ถ้าเราย้ายไปอยู่อพาร์ตเมนต์ที่เราจะเช่าเนี่ย เราคิดว่าน่าจะมีการถ่ายคลิปมากกว่าเดิม ขอให้เป็นอย่างนั้นจริงๆนะ เพราะว่ามันค่อนข้างจำกัดเนื้อที่ในการถ่ายคลิปอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเราต้องพยายามหามุมที่ไม่กระทบกับตัวของพ่อแฟน เพราะเราไม่อยากลุกล้ำความเป็นส่วนตัวของเขา ไม่อยากจะเอาบ้านของเขามาสู่โซเชียลสักเท่าไหร่ นี่เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เราไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปด้วย เพราะเราต้องคอยแบบ เอ๊ะ มุมนี้ถ่ายแล้วมันจะโอเคไหม ถ่าย vlog มันก็ไม่น่าจะได้ เพราะมันก็ต้องเห็นมุมกว้างอยู่ดี ก็เลยอาจจะทำให้ถ่ายพวกคลิปพูดคุยอย่างเงี้ยให้ทุกคนฟังซะมากกว่า โอเค เรามาพูดแบบอธิบายคร่าวๆอย่างเงี้ยมาให้ทุกคนฟังนะเนาะว่าทำไมและเพราะอะไรเราถึงไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเลย การเลี้ยงลูกกับเธอ มันไม่ใช่ว่าง่ายๆ มันก็เหนื่อย เลยทำให้รู้สึกว่าการจะถือกล้องแล้วมาถ่ายด้วย จะชมทุกคนที่ทำ vlog แล้วก็มีลูกด้วย อยากจะชมว่าแบบเก่งมากเลย คือเราอะพยายามอยากทำเหมือนกันถ่ายด้วย แล้วก็เลี้ยงลูกด้วย แต่คือมันไม่ได้ มันไม่ได้เลย คลิปวันนี้เราจะมาเล่าเกี่ยวกับเป็นแม่มาแล้วหนึ่งปี มีอะไรบ้างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะเล่าประสบการณ์บ้าง เออ จะเริ่มยังไงดี ก่อนอื่นเราต้องบอกว่าการเป็นแม่มันไม่ได้สุขร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นน่ะคือสุขมันก็สุขจริงๆนะ เอาง่ายๆ เบลจะไม่ไม่บอกว่าแต่ละคนคุณรู้สึกยังไง อันนี้เอามาจากตัวเบลที่เบลรู้สึกยังไงมากกว่า การเป็นแม่ของเบลอะเบลรู้สึกว่าเบลไม่ได้สุขร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ไม่ได้ทุกข์ร้อยเปอร์เซ็นต์คือมันก้ำกึ่งระหว่างสุขกับทุกข์ คือมันเป็นบทบาทชีวิตใหม่ บทบาทแม่ มันเป็นบทบาทใหม่มากสำหรับเบล มันเลยทำให้รู้สึกว่าเรา เราก็เตรียมตัวมามามากพอสมควรแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้เราไม่เคยอยู่ในจุดจุดที่เราต้องเลี้ยงเองกับมืออะไรอย่างนี้เลยไงเลยทำให้เรารู้สึกมีเครียดมีนั่นมีนี่คิดทุกๆวินาทีทุกชั่วโมงคือคิดเกี่ยวกับลูกอย่างเดียวเลยจนทำให้เรารู้สึกว่าเราความเป็นตัวเองมันหายไปมีช่วงหนึ่งคุยกับแฟนว่ารู้สึกว่าความเป็นตัวเองอะตัวเราอะรู้สึกตัวเรามันหายไปไหนก็ไม่รู้อะมันทุ่มเทให้กับลูกจนลืมดูแลตัวเองไปเลยอันนี้คือเริ่มดีขึ้นนะจะพูดว่ามีลูกลูกสำคัญก็จริงแต่ตัวเราเองก็สำคัญด้วยเหมือนกันกว่าเราจะมาคิดได้จริงๆว่ากว่าเราจะมาคิดเองได้จริงๆว่านี่เราปล่อยปละละเลยตัวเองมาได้นานขนาดนี้ได้ยังไงมันไม่ใช่ทั้งร่างกายแต่มันอยู่ที่จิตใจเราด้วยอย่าง หนึ่งถึงสาม เดือนแรกอะเบลว่ามันยังอยู่ในช่วงช่วงโลกที่มีแค่ลูกกับแม่แล้วก็พ่อแค่นั้นเลยคือมันยังไม่มีความรู้สึกพวกที่เบลพูดก่อนมาเนี่ยมันยังไม่ผุดขึ้นมาคือช่วงนั้นเป็นอะไรที่แบบเราชิลมากบวกกับลูกยัง ยังตัวเล็กยังแบเบาะมีให้ห่วงห่วงอีกอย่างหนึ่งแต่อันนี้ก็คือจะพูดว่าไงเดียหนึ่งถึงสามเดือนเราแค่สังเกตให้ได้ว่าลูกโอเคไหมกินอิ่มนอนหลับเปลี่ยนแพมเพิร์สทุกอย่างมันจะอยู่ในช่วงแค่นี้เลยแต่พอมาถึงสี่ถึงหกเดือนมันมีแบบเรื่องของอาหารเข้ามาลองชิมนั่นชิมนี่แต่ช่วงนั้นเออมาริโอยังไม่ค่อยได้กินเพราะว่าที่นี่เขาจะแนะนำว่าเออหลังสี่เดือนให้ลองชิมได้แต่ถ้าลูกยังไม่รู้สึกว่าอยากก็ยังไม่ต้องก็ได้ก็ให้กินนมแม่หรือกินนมนมผงไปก่อนอย่างตัวของเบลมาริโอจะชอบนมแม่มากมากเกินไปด้วยซ้ำเลยทำให้เราแบบเออก็ยังไม่ค่อยให้ลูกได้ชิมนั่นชิมนี่เยอะสักเท่าไหร่ก็แบบมีชิมนิดนึงแต่พอหลังจากหกเดือนอ่ะเขาจะเริ่มให้กินข้าวความเครียดมันมันมาจากตรงนี้แหละทุกคนมันมาจากที่ว่าลูกไม่ยอมกินข้าวเลยตั้งแต่หกเดือนจนถึงประมาณเก้า เก้าเดือนได้ที่แบบกินข้าวได้น้อยมากน้อยมากแล้วคือเราเราเป็นคนที่ดันไปเปรียบเทียบเองซึ่งเราไม่ควรเราไปเปรียบเทียบลูกของเรากับเด็กคนอื่นว่าเฮ้ยเขากินเยอะจังทำไมลูกเราไม่กินเลยอะทำไมลูกเราถึงรู้สึกว่ากินได้น้อยกินแต่นมแม่แต่จะบอกว่าเด็กทุกคนกินข้าวในช่วงแรกๆจะไม่เหมือนกันบางคนเด็กบางคนนะจะชอบมากอาหารแบบอะไรเงี้ยกินดีแต่เด็กบางคนเหมือนกับเขายังรู้สึกไม่ไว้ใจกับอาหารส่วนส่วนนั้นเขาเลยแบบยังกินไม่เยอะแล้วซึ่งมาริโอก็จะเป็นแนวประมาณนั้นเราก็เลยทำให้ช่วงนั้นเราเครียดมากเลยว่า ลูกไม่กินข้าวเลยอาหารสารอาหารมันจะพอไหมไอ้นั่นก็ไม่กินไอ้นี่ก็ไม่กินจะเอาแต่นมแม่อย่างเดียวก็เครียดจนมาวันวันหนึ่งเราก็คุยกับแฟนว่าไม่ใช่สิแฟนมาคุยว่าเรามาคุยกันดีกว่าคือ ลูกอะไม่จำเป็นต้องกินเยอะเหมือนที่เราคิดมันอาจจะพอแล้วสำหรับเขาอาจจะแบบแค่แค่นิดเดียวก็พอแล้วสำหรับเขาคือเราอย่าเอาเกณฑ์ของเราไปให้ลูกว่าอยู่ต้องกินเท่านี้ถึงจะพออยู่ต้องกินเท่านี้ถึงจะพอคือเขาอะอาจจะรู้ว่าเขาต้องกินเท่าไหร่เขาถึงจะพอและเทคนิคอีกอย่างหนึ่งที่เบลได้เรียนรู้เองนะก็คือการให้ลูกหย่านมตอนกลางคืนเบลมาทำตอนลูกได้ประมาณสิบเดือนเป็นอาทิตย์ที่โหดมากคือวันแรกถึงวันที่สามเป็นช่วงที่นอนน้อยมากจ้ะแต่ก็อดทนแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าลูกกินเยอะขึ้นอาจจะเป็นเพราะลูกกินนมตอนกลางคืนเลยทำให้เขาอิ่มทั้งคืนอิ่มจนถึงเช้าตลอดเลยอะเพราะแบบเขากินตลอดเวลาเลยตอนกลางคืนเลยทำให้เขาไม่อยากกินอาหารอะไรเลยช่วงเช้าเลยทำให้เราได้รู้ว่าการหย่านมตอนกลางคืนคือเป็นอะไรที่ดีมากแต่เราอย่าเพิ่งรีบให้ลูกหย่านมตอนกลางคืนเกินไปเพราะเท่าที่เบลไปอ่านมาหลังจากหกเดือนอะน่าจะโอเคแล้วสำหรับหย่านมตอนกลางคืนแต่ก่อนหกเดือนอะไรเงี้ยเราควรจะให้ลูกกินทุกๆสามชั่วโมงตามที่แพทย์ได้บอกกับเราก่อนหน้านี้ช่วงที่เราคลอดลูกเนาะว่าให้ลูกกินนมแม่ทุกๆสามชั่วโมงก็พอเราจบเรื่องเครียดเกี่ยวกับอาหารแล้วใช่ไหมทุกคนหลังจากนี้มันจะเป็นเรื่องเครียดเกี่ยวกับตัวเราเองนั่นแหละที่เรารู้สึกเราสื่อสารกับลูกไม่ได้มันไม่เชิงสื่อสารแบบฮัลโหลเจาะแจ๊ะอะไรเงี้ยแต่มันคือแบบความเข้าใจของลูกเราเรารู้สึกเราเราเป็นแม่ที่แย่มากเลยเหรอแม่งบางทีเราไม่รู้ว่าลูกเราต้องการอะไรอะอย่างบางคนเขาจะแบบร้องอย่างนี้เอออันนี้อ่ะร้องอันนี้อยากได้อันนี้มันมันเป็นความรู้สึกว่านี่เราแย่ขนาดนี้เลยเหรอวะเราไม่รู้ลูกเราอยากได้อะไรแต่เราคิดไปคิดมาก็คือมันมันไม่มีใครรู้หมดหรอกมันต้องเดาไปเรื่อยๆว่าลูกอยากได้นั่นหรืออยากได้อะไรต้องการอะไรให้อุ้มให้ปลอบหรืออะไรก็แล้วแต่คือมันอยู่ที่คนเป็นแม่กับเป็นลูกเท่านั้นที่ต้องเรียนรู้กันมันไม่ใช่แบบอยู่ๆก็ขึ้นมาเลยแบบฉันรู้ละเธอต้องการอะไรแต่มันคือการการเรียนรู้รู้จักกันสำหรับเราแล้วก็ลูกของเราอะไรเงี้ยนี่ก็เป็นอีกเหตุผลที่ทำให้เราเครียดมากแล้วก็ให้เราแบบจิตตกไปเหมือนกันเป็นบางช่วงทุกคนอาจจะเห็นว่าการมีลูกแบบเป็นเรื่องที่สวยงามมากคืออะไรดีไปหมดลูกกินได้ดิบได้ดีแล้วลูกไม่งองแงเลยก่อนตอนกลางคืนนอนทั้งคืนคือเธอมันไม่ใช่อย่างนั้นตอนกลางคืนฉันนอนนอนก็จริงแต่ก็จะมีตื่นบ้างหลายๆครั้งในตอนกลางคืนลูกกินไม่ได้ดีทุกวันบางวันอาจจะแบบกินเล็กน้อยบางวันอาจจะกินดีคือเก็ตไหมการมีลูกมันไม่ได้มีความสุขตลอดเวลาอย่างที่เบลบอกกันในนี้ว่าเราก็ไม่ได้มีความสุข ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่ได้เป็นทุกข์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเบลก็จะแบบอยากจะบอกว่ามีลูกมันก็มีความสุขแต่ก็อาจจะไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับทุกคนแต่ก็ไม่ได้บอกว่าเราไม่ได้รักลูกก็ไม่ได้บอกว่าเรารู้สึกเสียใจที่มีลูกแต่เราแค่บอกว่ามีลูกมันมีความสุขเว้ยแต่มันก็อาจจะไม่ได้สุขตอนที่ว่าอยู่คนเดียวอย่างตอนที่อยู่คนเดียวยังไม่มีลูกเบลรู้สึกว่าความสุขนั้นคือมันร้อยเปอร์เซ็นต์เลยมันพุ่งมากทำอะไรได้ทำอยากทำอะไรตอนไหนทำอยากไปไหนไป แต่พอมีลูกมันเหมือนจำกัดเวลาจำกัดคนที่เราจะอยากอยู่ด้วย และสิ่งที่เบลรู้สึกก็คือการมีลูกทำให้เรามีสังคมอีกแบบหนึ่งเข้ามาด้วย เช่นสังคมแม่ลูกอ่อน อันนี้คือแบบเป็นอะไรที่สนุกมาก เพราะเราไปมันชื่อว่า Öppna Förskolan ก็คือเป็นเหมือนที่เอาไว้เด็กๆน้อยๆมาเล่นกันกึ่งอนุบาลที่จะให้เด็กๆนั้นได้รู้จักกับคนอื่นๆด้วย มันทำให้เรากล้าคุยกับแม่แม่คนอื่นๆมากขึ้น ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ว่าชีวิตการเป็นแม่มันเป็นยังไง มีทริคต่างๆกับลูกว่าเราควรจะทำยังไง ก็คุยเรื่อยเปื่อยเกี่ยวกับลูก มันเป็นสังคมที่ถ้าเราไม่มีลูกเราก็จะไม่ได้อยู่ในสังคมนี้เลย มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างฮิวใจตัวเองเหมือนกัน เพราะบางทีเรารู้สึกว่าเราประสบปัญหานี้คนเดียวหรือเปล่า พอเราได้คุยกับพวกแม่ๆต่างๆเขาบอก เจอเหมือนกันเหมือนกันเลย ก็จะประมาณนี้ทุกคน ส่วนตอนนี้มาริโอก็ปีหนึ่งแล้วเมื่อวันที่เก้าเมษาแล้วพัฒนาการน้องไวมาก จากเอาง่ายๆจากเมื่อสองอาทิตย์ก่อน น้องยังไม่กล้าเดินเท่าไหร่ แต่อยู่ๆมาอาทิตย์หนึ่งน้องปล่อยทุกอย่างแล้วก็เดินเดินรอบบ้านเลยจ้า มีความรู้สึกน้องเดินรอบบ้านจริงๆ คือพอนางได้เดินแล้วนางก็เดินจริงๆ เดินตลอดทาง เราไม่รู้ว่าประสบการณ์เป็นแม่ของแต่ละคนมันเป็นยังไงนะ แต่เราแค่รู้สึกว่าประสบการณ์เป็นแม่ที่เราได้ได้เจอมาตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี้ยเรารู้สึกมันเราเลือกทางนี้แล้วอ่ะเราเลือกที่จะอยากมีลูกเพราะฉะนั้นเราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่จะมาเปลี่ยนแปลงตอนนี้มันอาจจะไม่ได้สุข ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราเชื่อว่าในวันข้างหน้าเราจะสุข ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆนี่ก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆที่มาอัปเดตละกันเนาะสำหรับการเป็นแม่ของเบลว่าเป็นยังไงบ้างหนึ่งปีที่ผ่านมาก็หวังว่าทุกคนจะรู้สึกชอบหรือว่าชอบฟังเกี่ยวกับเรื่องเล่าต่างๆหรืออะไรต่างๆที่เบลเอามานำเสนอให้ทุกคนละกันเพราะเบลก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เบลควรจะทำคอนเทนต์อะไรดีเพราะหนึ่ง vlog ตอนนี้เบลรู้สึกว่ามันไม่น่าจะได้เลยมันจำกัดพื้นที่บวกกับเบลยังไม่รู้เลยว่าเบลจะทำ vlog อะไรดีเพราะ routine มันเดิมจนทำให้เบลรู้สึกมันน่าเบื่อเบลก็เลยคิดว่าเบลจะหาคอนเทนต์นั่นคอนเทนต์นี่หรือเรื่องต่างๆมาพูดคุยละกันแล้วเรามาลองดูอีกทีว่าเบลจะหาคอนเทนต์อะไรมาต่อรอบหน้านะส่วนตอนนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็อยากจะบอกว่าเราไม่ได้หายไปไหนแต่เราแค่ไม่รู้ว่าเราจะอัดคลิปอะไรแล้วจริงๆมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราว่างเปล่ามากจนทำให้เราต้องมาทำคลิปอะไรสักอย่างพูดคุยกับทุกคนเพราะมันเหมือนมันเป็นการฮิลเบลไปด้วยในตัวเพราะว่าเบลรู้สึกเบลต้องการพูดปลดปล่อยนิดนึงอะไรประมาณแล้วก็รู้สึกอยากจะหาอะไรทำที่ไม่ใช่แค่เลี้ยงลูกอย่างเดียวขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคอนเทนต์หน้านะบาย